โอเคครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนที่มารับชมรายการวันนี้ผมภูมิจากเพจ AraFamily นะครับก็สำหรับวันนี้เนี่ยเราอยู่ในรายการ Reaction Animation ตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานภาค2นะครับหรือก็คือชื่อภาคนี้ชื่อว่าสำนักถังเลิศภพจบแดนนั่นเองนะครับก็เรียกได้ว่าตัวอย่างนี้เนี่ยมีหลายๆคนเนี่ยอาจจะต้องกรี๊ดกราดกันค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าตัวอย่างนี้เนี่ยตอนแรกผมก็งงว่าเอ๊ะคือตัวละครอะไรวะเพราะว่าผมเนี่ยก็งงๆอยู่เหมือนกันว่าเอ้ามันคือตัวอะไรวะเดี๋ยวเรามาดูกันแล้วเรามาสรุปนะครับว่าตัวละครของน้องเนี่ยคือตัวอะไรกันแน่นะใน MV นี้นั่นเองเนาะ เหมือนนางจะมาเป็นเพลงนะ น้องหวังตงนะครับหรือก็คือลูกถังซานร่างผู้ชาย แล้วก็เนี่ยผมก็เลยแบบเอ๊ะใครวะผมนั่งงงอยู่เอ้า ทำไมมีผู้หญิงใน MV นี้ด้วยอะไรประมาณนี้
要多久多久才会遇上？
น่ะ อะไรประมาณนี้
冒险的
ผู้หญิงเดินลงแล้วก็ผู้ชายเดินขึ้นผมก็เลยแบบเอ๊ะใครวะ
终极璀璨一生谁收藏？
โอ้โหแก้มตุ้ยหนุยเลย
深埋心底的愿望，要多久多久才会登场？沿途一闪一念跌撞
อยู่ในยุคที่แบบใช้เทคโนโลยีไปแล้วแล้วก็สเกลของภาคนี้ค่อนข้างเวอร์เลยนะครับเพราะว่ามีอาวุธเวทมนต์มาด้วย
是我，就让一路曲折，每一道伤口洗净我的脆弱。原来也会去的
งอ
脆弱，你发誓更
ผมก็เอ๊ะใครวะใครวะนะครับ ก็สรุปโดยรวมแล้วเนี่ยจากที่เราดูมาเนี่ย ตัวของน้องเนี่ยคือ ถังอู่ถงนะครับก็คือ ร่างผู้หญิงนะครับของลูกถังซานนั่นแหละนะครับเพราะว่าตัวของน้องเนี่ยเผื่อใครไม่รู้นะครับตัวของน้องเนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมด2ร่างก็คือร่างที่ปลอมตัวมาพูดง่ายๆ ปลอมตัวมาคือร่างนี้นะครับ แล้วก็ ตัวหนึ่งนะครับคือตัวนี้ คือน้องคนนี้ถังอู่ถงนะครับพูดง่ายๆคือ2คนนี้คือคนเดียวกัน แล้วก็เอาตรงๆนะคือของผมอ่านมังงะจนถึงตอนที่ไอตัวเนี้ยมาแล้วซึ่งถ้าผมแบบไม่ได้แบบว่าเอ๊ะรู้ว่าเอ๊ะลูกถังซานมันปลอมตัวมาเนี่ยผมก็คงไม่รู้ว่าไอตัวละครที่ผมอ่านเนี่ยคือตัวของน้อง เพราะว่าตัวมันโคตรหล่อเลยในมังงะแม่งหล่อชิบหายคือในมังงะมันหล่อมากจนผมรู้สึกว่าเอ้ยใน แบบแอนิเมชันอะดูน้องแบบไม่ได้หล่อมากอะไรขนาดนั้นแต่ว่าเอาตามตรงคือไปอ่านมังงะมามันฟินมากมันเหมือนแบบซีรีส์วายจริงๆเลย <laughs> มันฟินจริงๆมันแบบเฮียทำไมมันหล่อจังวะอะไรประมาณนี้แต่ผมยังอ่านไม่ถึงตอนที่น้องอ่ะแปลงร่างกลับเป็นผู้หญิงแต่ว่าตอนนี้ผมรู้แล้วว่าน้องอ่ะมีวิญญาณยุทธอะไรบ้างอะไรประมาณนี้แต่ว่ายังไม่ได้สปอยมาทั้งหมดหรอกนะก็สรุปโดยรวมคือ สองคนนี้นะครับก็คือเป็นคนเดียวกันนั่นแหละนะครับก็คือแบบร่างผู้หญิงกับร่างผู้ชายนะร่างผู้ชายเนี่ยก็ชื่อหวังตงใช่ไหมแล้วก็ร่างผู้หญิงเนี่ยก็ชื่อถังอู่ถงนั่นเองนะก็หลักๆคือจะประมาณนี้คือเป็นคนเดียวกันนั่นแหละนะครับก็คือ <laughs> เป็นลูก GM อ่ะนะครับแปลงร่างเป็นอะไรก็ได้นะเป็นแบบลูกถังซานนะครับก็คือแบบนี่ก็คือนางแบบก็คือเป็นคนเดียวกันอะไรประมาณนั้นแต่ว่า ผมบอกเลยว่าแบบมันฟินจริงนะเหมือนซีรีส์วายจริงนั่นแหละแต่ว่าพระเอกภาคนี้ต้องเข้าใจเนาะว่าเหมือนภาคนี้ผู้หญิงมันจะเยอะมากเหมือนผู้หญิงแบบมาตอมพระเอกค่อนข้างเยอะเลยด้วยซ้ำเพราะเผลอเนี่ยบทนางเอกแม่งยังไม่ได้แบบจะไปแอบชอบพระเอกเลยด้วยซ้ำพระเอกก็ยังไม่ได้แอบชอบนางเอกเลยด้วยซ้ำอะไรประมาณนั้น ก็คือแบบมีแบบใจเกเรอะไรประมาณนี้มองผู้ชายแล้วแบบหน้าแดงเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยแต่ยังไม่ได้รู้ว่าแต่ละฝ่ายเป็นอะไรใช่ไหมประมาณนั้นแล้วกันคือยังไม่ได้สปอยเยอะไปกว่านี้แล้วกันเนาะแล้วก็หลักๆคือจะประมาณนี้แล้วกันนะครับก็สำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อแรงใจด้วยกันก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมต้องขอจบในเพียงเท่านี้แล้วกันเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ